คุณผู้ชมครับสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแห่งนี้นะครับแม้ว่านายกรัฐมนตรีจะออกมาบอกว่าขณะนี้อยู่ในโหมดฟื้นฟูแล้วนะครับแต่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนยังคงอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำใช้ไฟฟ้าแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งยังไม่กลับมาเต็มรูปแบบในหลายจุดนะครับซึ่งขณะเดียวกันนะครับในวันนี้ล่าสุดกองทัพบกโดยกรมการทหารช่างนะครับได้จัดส่งทหารช่างและก็ชุดผลิตน้ำประปาสนามนะครับในการที่จะผลิตน้ำใช้ที่สะอาดให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ทุกหน่วยงานก็ได้ร่วมระดมกำลังนะครับในการฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่นะครับโดยได้ทำ Big Cleaning Day ในการเร่งฟื้นฟูเมืองทั้งการเก็บกวาดขยะบนถนนการเร่งกู้ระบบไฟฟ้ารวมถึงการบริการสาธารณะต่างๆนะครับซึ่งมีกำลังพลจากทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐกองทัพและอาสาต่างๆนะครับให้สถานการณ์นั้นกลับมาใช้ได้โดยเร็วที่สุดครับเดี๋ยวไปฟังเสียงจากหมอภาคซึ่งวันนี้นะครับได้ลงพื้นที่ในการทำ Big Cleaning Day ด้วยครับ
ว่าทุกหน่วยงานให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่เต็มขีดความสามารถเลย จริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะกองทัพบกนะครับ กองทัพเรือกองทัพอากาศรวมถึงกองทัพไทยแล้วก็ หน่วยงานภาครัฐ ทุกภาครัฐและเอกชนด้วย มีหลายคนที่มี สภาพจิตใจก็มีความกระทบกระเทือนนะครับ ซึ่งในขั้นฟื้นฟูก็ต้องมีการดูแลกันต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับในขณะเดียวกันนะครับในส่วนของกองทัพบก ก็กรมการทหารช่างนะครับได้จัดกำลังพลจากตอนทหารช่างประปาสนามกรมทหารช่างที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดราชบุรีเลยครับพร้อมชุดประปาสนามจำนวน สาม ชุดนะครับในการลงพื้นที่หาดใหญ่เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาน้ำใช้ไม่เพียงพออย่างเร่งด่วนโดยจัดตั้งชุดผลิตน้ำสะอาด สอง จุดนะครับในตำบลคอหงนะครับซึ่งได้แก่จุดที่หนึ่งครับสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับโดยจุดนี้นะครับจะมีชุดผลิตน้ำประปาสะอาดจำนวนสองชุดนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนั่นก็คือศูนย์พักพิงชั่วคราวในมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง นะครับค่ายเสนานรงค์จำนวนอีกหนึ่งชุดครับคุณผู้ชมครับชุดประปาสนามทั้งสามชุดนะครับสามารถผลิตน้ำสะอาดรวมกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรต่อชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่แบบมารับได้เองจนถึงที่นะครับแล้วก็อาจจะมีทุกหน่วยงานนะครับในการขนน้ำประปานี้ไปส่งตามชุมชนที่พักอาศัยของพี่น้องประชาชนครับ คุณผู้ชมครับก็ทางทีมข่าวของเราก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับสามารถไปรับน้ำได้ที่ทั้งสองจุดดังกล่าวนะครับหรือรอรถแจกจ่ายน้ำสะอาดนะครับที่หน่วยงานนำไปบริการถึงหน้าบ้านของท่านนะครับซึ่งทุกหน่วยงานก็กำลังเร่งมือนะครับเพื่อให้เมืองหาดใหญ่นั้นกลับคืนสู่สภาพปกติอย่างเร็วที่สุดครับไปฟังเสียงกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่กันก่อนครับ
ชั่วโมงละหกพันลิตรถ้าทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงก็สองแสนสี่หมื่น ครับก็รู้สึกภาคภูมิใจครับที่เราได้ช่วย ประชาชนได้ครับก็ทหารยินดีช่วยเหลือประชาชนทุกเมื่อครับ
ดีใจมากเลย รีบมาเลยเมื่อกี้แบบพอนั้นก็ไปเรียกคนอื่นประมาณว่าใครมีถังอะไรก็ให้มาใส่รถเลยเดี๋ยวช่วยกันขนไป
เอาเอากันมาก่อน
ได้น้ำวันนี้จะเอาไปทำอะไรก่อนครับ
เข้าห้องน้ำ
อาบน้ำแล้วก็แบบจัดการเรื่องในครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหลายวันเราไม่มีน้ำเลยเราตักน้ำแบบที่น้ำท่วมตามในคูหน้าบ้านแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณทหารมากเลย
<laughs> ใช่ใช่
คุณผู้ชมครับแม้ว่าหลังน้ำลดแล้วนะครับในพื้นที่เมืองหาดใหญ่นะครับแต่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับก็ยังคงอยู่นะครับซึ่งในขณะนี้ทุกหน่วยงานก็เร่งกำลังฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่แห่งนี้ให้กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าความเดือดร้อนของประชาชนนั้นรอไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับและในวันนี้นะครับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็จะได้ลงพื้นที่อำเภอเมืองหาดใหญ่แห่งนี้นะครับเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ทีมข่าวของเราจะรายงานให้กับคุณผู้ชมได้ทราบอีกครั้งนะครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ